สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยคลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin กันหน่อยนะครับว่ามีความเชื่อมโยงนะกับตัว cycle นะครับทางเศรษฐกิจภาพใหญ่ยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ดูกันหน่อยว่าตอนนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดู cycle ทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยเราอยู่ในจุดไหนนะแล้วก็จะไปต่อในจุดไหนนะเทียบกับข้อมูลในอดีตนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบนะกับตัว Bitcoin นะแล้วก็ตัว Altcoin ยังไงกันบ้างนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ดูตัวภาพรวมนะของตลาดคริปโตเองตอนนี้นั้นเนี่ย total market cap นะของตลาดคริปโตเนี่ยแทบจะปริ่มๆนะครับเกือบจะหลุด1ล้านล้านเหรียญลงมาแล้วนะครับตัว Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็อยู่ประมาณ 26,000 ต้นๆนะมีบางครั้งนะที่หลุดลงมากว่า 26,000 ลงมาที่ 25,000 ปลายๆบ้างนะครับตัว altcoin เองนั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมานะ Bitcoin ย่อต่ำลงมาตัว altcoin ก็ย่อต่ำลงมาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ Bitcoin เองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยราคา Bitcoin นะก็หลุดต่ำนะกว่าเส้น 20 weekly moving average ลงมาแล้วนะครับแค่ 1 สัปดาห์นั้นเนี่ยตัว Bitcoin ย่อต่ำลงมาประมาณ 10.56% นะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่าตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตเนี่ยมีความผันผวนนะครับค่อนข้างมากนะในแค่ 1 สัปดาห์เนี่ยเรียกว่าย่อต่ำลงมานะกว่า 10% เลยนะครับแต่วันนี้เองนั้นเนี่ยผมอยากจะโชว์นะครับข้อมูล ภาพใหญ่นะทางด้านตัว cycle ทางเศรษฐกิจให้เพื่อนดูกันหน่อยนะครับจะได้รู้นะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยเราอยู่ในจุดไหนนะแล้วก็จะไปต่อในจุดไหนนะครับแล้วก็จะมีผลกระทบนะครับกับตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ยังไงกันบ้างนะครับ กราฟที่ผมโชว์อยู่ตรงนี้นั้นเนี่ยเป็นกราฟนะที่แสดงความต่างนะระหว่างผลตอบแทน10 ปีนะครับของพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับเทียบนะกับตัวผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล 3 เดือนนะก็คือ 10 ปีนะครับ ลบนะตัว 3 เดือนนะครับผลตอบแทน 10 ปีลบตัว 3 เดือนนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่ามันติดลบอยู่นะครับเรียกว่าเป็น invert yield curve อยู่นะครับเคยเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในช่วงเดือน มิถุนายนเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับแล้วก็เคยเกิดขึ้นที่เป็น invert yield curve นะเดือน September ปี 2019 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปี 2007 นะครับแล้วก็ปี 2000 นะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดขึ้นหลายครั้งนะแต่นี้นั้นเนี่ยพอมันเกิดแบบนี้เกิดขึ้นนั้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมานะ step ถัดไปนั้นเนี่ย จากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาก็คือว่าจะเกิดพื้นที่สีเทาตรงนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งพื้นที่สีเทาตรงนี้ก็คือช่วงเวลานะที่เกิด recession เกิดขึ้นนะที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ส่งผลกระทบนะบางครั้งนั้นเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะไปเป็น global recession ไปทั่วโลกเลยนะครับจะสังเกตเห็นนะว่าช่วงที่เกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงนะที่ตัว yield curve ตัว invert yield curve นั้นเนี่ยกลับขึ้นไปอยู่มีค่ามากกว่า ศูนย์ขึ้นไปนะเป็น uninvert yield curve นะครับ ถึงจะเกิดช่วงระยะเวลาที่เป็น recession เกิดขึ้นนะจะสังเกตเห็นนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับ พอกลับขึ้นไปนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเป็น uninvert yield curve นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นช่วง recession นะแล้วก็ ในช่วงประมาณปี 2007 นะครับตัว invert yield curve นะเปลี่ยนจาก invert yield curve เป็น uninvert yield curve เนี่ยก็เกิดช่วง recession เกิดขึ้นนะครับในช่วงประมาณปี 2008 นะแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็คือประมาณสักปี 2000 นะครับจะเกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้นะก็คือจาก invert yield curve นะเปลี่ยนเป็น uninvert yield curve นั้นเนี่ยถึงจะเกิดช่วงที่เป็น recession เกิดขึ้นนะเป็นพื้นที่สีเทาเกิดขึ้นนะครับ เกิดขึ้นซ้ำๆแบบนี้ทุกครั้งนะตามข้อมูลทางสถิตินะตอนนี้เองนั้นเนี่ยเราอยู่ในจุดที่เป็น invert yield curve อยู่นะครับแล้วก็กราฟนั้นเนี่ยในช่วงที่เฟดกำลังที่จะ ค้างดอกเบี้ยไว้นะแล้วก็เงินเฟ้อดูเหมือนจะ ลดลงด้วยนะครับแล้วก็แต่ถ้าไม่ลดลงนั้นเนี่ยเฟดนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มนะที่จะขึ้นดอกเบี้ยไปต่อนะ ขึ้นดอกเบี้ยไปต่อนะดังนั้นตัว invert yield curve เนี่ยก็ จะวิ่งขึ้นไปนะเป็นตัว uninvert yield curve แล้วก็ถ้าวิ่งขึ้นไปเนี่ยตามข้อมูลอ้างอิงตามข้อมูลทางสถิตินั้นเนี่ยก็จะเกิดช่วง recession เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ในช่วงที่เกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นตามมานะก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะก็คือตัวตลาดหุ้นนะตัว S&P 500 นะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้เนี่ยจะย่อต่ำลงมาในจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยก็คือจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงส่วนใหญ่นะจะเกิดขึ้นในช่วงที่เกิด recession นะครับอย่างที่เกิดขึ้นนะในช่วงเดือนมีนาคมนะปี 2020 นะครับเกิดขึ้นนะในช่วง ปี 2000 ปี 2009 นะครับแล้วก็มีปีเดียวนะมีช่วงปีหนึ่งนะครับก็คือปี 2000 นะครับที่ตัว S&P 500 นั้นเนี่ยไม่ได้ย่ออยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดในช่วงที่เกิด recession นะครับแต่มาย่อต่ำที่สุดนั้นเนี่ยหลังนะที่เกิด recession เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนี่ยอย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปี 1990 นั้นเนี่ยก็ย่อต่ำอยู่ในจุดที่ต่ำนะในช่วงที่เป็น recession เหมือนกันนะครับดังนั้นตรงนี้พอเกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่า สิ่งที่ตามมาอีกครั้งหนึ่งก็คือ โดยส่วนใหญ่เนี่ยตัว S&P 500 นะครับก็จะย่อต่ำลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับถ้า S&P 500 ย่อต่ำลงมาถึงจุดต่ำสุดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า Bitcoin จะเป็นยังไงนะแค่ ถ้าเกิดเราดูนะแค่ตัว S&P 500 เนี่ยอยู่นะครับไม่ได้ต่ำนะไปกว่าเส้น 20 weekly moving average ตอนนี้นะ เราก็เห็นนะว่าตัว Bitcoin เนี่ยย่อต่ำลงไปกว่าเส้น 20 weekly moving average ลงไปแล้วนะครับ ส่วนตัว altcoin นั้นเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average เนี่ยก่อน Bitcoin ซะด้วยนะครับย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average เนี่ยประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับปีนี้ด้วยซ้ำนะครับทีนี้กลับมาที่กราฟตรงนี้นะ ตรงนี้เองนั้นเนี่ย เรียกว่าอันดับแรกนะครับจาก inverted yield curve นะครับ กลับขึ้นไปเป็น uninverted yield curve นะครับเกิด recession S&P 500 อยู่ในจุดย่อต่ำลงมาอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมานะครับครั้งถัดไปนั้นเนี่ยก็คือ จำนวนคนตกงานนะครับจะมากขึ้นนะ unemployment rate นะครับ จะพุ่งสูงขึ้นไปนะครับก็คือ S&P 500 ย่อต่ำลงมาก่อนนะครับเหมือนตลาดหุ้นเนี่ยจะ รู้ตัวก่อนนะครับกว่าเศรษฐกิจจริงนะจะสังเกตเห็นว่าพอตัว S&P 500 อยู่ในจุดที่ต่ำแล้วนั้นเนี่ยเราถึงจะเห็นนะครับตัวอัตราการว่างงานนะหรือว่า unemployment rate นั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะครับเคยเกิดขึ้นนะในช่วง ปีเดือนมีนาคมปี 2020 นะครับเดือนในช่วงปี 2009 นะแล้วก็ในช่วงปี 2000 นะปี 2000 นั้นเนี่ย S&P 500 ย่อต่ำลงมาหลังจากเกิด recession นะครับแล้วก็ตัว unemployment rate นั้นเนี่ยก็ทำจุดสูงสุดนะครับหลังจากที่ S&P 500 อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะปี 1990 ก็เหมือนกันนะครับ S&P 500 อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดก่อนนะ เราถึงเห็นนะครับตัว unemployment rate นะครับวิ่งสูงขึ้นไปนะครับ นั่นก็เป็นตัว cycle ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนตอนนี้เองนั้นเนี่ยเรียกว่า ตรงนี้นะครับอยู่ในจุดที่เป็น invert yield curve อยู่นะก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าจะวิ่งขึ้นไปนะเป็น invert yield curve ช่วงไหนนะแล้วก็ จะเกิด recession เกิดขึ้นหรือเปล่านะถ้าเกิดอ้างอิงตามข้อมูลในอดีตตรงนี้ก็น่าจะเกิด recession เกิดขึ้นนะครับและก็พอเกิด recession เกิดขึ้นแล้วเนี่ย step ถัดมา S&P 500 จะย่อต่ำลงมาอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดกว่านี้ไหมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะเห็น unemployment rate นั้นเนี่ย วิ่งขึ้นไปหรือเปล่านะครับก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปนะแต่ว่าถ้าเกิดดูข้อมูลในอดีตเนี่ยก็เป็น step ตามนี้นะครับแต่ว่าแล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูนะตัว S&P 500 เองตอนนี้เนี่ยก็ เรียกว่าย่อต่ำลงมานะครับ อยู่ในจุดนะครับเรียกว่าจะแตะนะที่เส้น 20 weekly moving average แล้วนะ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าในตอนนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าตัว S&P 500 เนี่ยยังจะไม่ต่ำไปกว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับแต่ตัว Bitcoin เนี่ยไปแล้วนะครับก็คือย่อต่ำลงมานะครับกว่าเส้น 20 weekly moving average ลงมาแล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งนะที่คล้ายๆกันนะครับระหว่างตัวหุ้นนะของสหรัฐอเมริกากับตัว Bitcoin ก็คือในช่วงปีนี้นะปี 2023 เนี่ยสำหรับตัว S&P 500 สำหรับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็น 1 ปีนะครับก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะของทางสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแล้วก็ตามข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาก็คือว่าในช่วง 1 ปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่าตัว S&P 500 เนี่ยจะ เรียกว่ากลับมา test นะครับที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้เลยนะอย่างเช่น ปีนี้เองนะครับก็เหมือนกันนะ กลับมา test ตรงนี้นะครับในช่วงปี 2023 ตรงนี้นะครับแล้วก็ ในช่วงปี 2021 ก็เป็นอีก 1 ปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับเราสังเกตเห็นว่า S&P 500 ย่อต่ำลงมา test นะครับที่เส้น 20 weekly moving average นะครับ แล้วก็ในปี 2019 นะครับ ก็เป็นอีก 1 ปีนะครับที่ตัวเป็น 1 ปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับตัว S&P 500 ก็ย่อต่ำลงมาแตะนะครับที่เส้น 20 weekly moving average ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในปี 2011 นะ 1 ปีก่อนการปี 2015 นะครับ 1 ปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐอเมริกาเนี่ย S&P 500 นะครับก็เรียกว่ากลับมา ครั้งนี้เนี่ยต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับสิ่งนี้นั่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงเหมือนกันนะกับตัว Bitcoin นะครับจริงๆ ปี 2011 ก็เหมือนกันนะ 1 ปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ S&P 500 ก็ ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นนะในช่วงเดือนสิงหาคม เดือนกันยายนตรงนี้นะครับ สิ่งนี้ค่อนข้างที่จะ เชื่อมโยงนะกับตัว Bitcoin นะเพราะว่า อีกหนึ่งอีเวนต์นะที่ คล้ายๆกับตัว Bitcoin นะครับสำหรับตัว S&P 500 คือว่า Bitcoin เองก็เป็นอีกหนึ่งปีก่อนการ halving นะครับ แล้วก็ในช่วง 1 ปีก่อนการ halving นั้นเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันนี้นั่นเนี่ยที่ตัว S&P 500 มากลับมาแตะนะครับที่เส้น 20 weekly moving average เนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย Bitcoin ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับในช่วงปี ก่อนการ halving แล้วก็ 1 ปีก่อนการเลือกตั้งนะครับ เกิดขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็เกิดขึ้นอีกทีในช่วงเกิดขึ้นเคยเกิดขึ้นแบบนี้นะครับในช่วงปี 2019 นะครับในช่วงเดือน สิงหาคม ในช่วงเดือนกันยายนเหมือนกันนะซึ่งก็ เป็นช่วงเวลาค่อนข้างเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ ช่วงนี้นะก่อนปี 1 ปีก่อนการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ ในช่วง ปี 2015 เองนะตัว Bitcoin เองนะก็ย่อต่ำลงมา กว่าเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยก็คือในช่วง เดือนสิงหาคมเหมือนกันนะเป็นช่วงเวลาที่ S&P 500 นะครับก็กลับมา test นะ ที่เส้น 20 weekly moving average เหมือนกันนะครับ และก็ตัว ปี 2011 เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับ ในช่วงเดือนมีนาคม ในช่วงเดือนสิงหากันยายนเหมือนกันนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า สิงหาคมกันยายนนะสำหรับตัว Bitcoin 1 ปีก่อนการ halving เนี่ย ช่วงนี้นะสิงหากันยาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะครับและก็ตัว S&P 500 เองนั้นเนี่ย1ปีก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็เป็นปีเดียวกันกับ 1 ปีก่อนการ halving Bitcoin เนี่ยก็จะกลับลงมา test นะครับ ที่เส้น 20 weekly moving average ในช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนเหมือนกันนะครับ และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ตัว Bitcoin เองก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เองนั้นเนี่ยที่ย่อต่ำลงมานะกว่าเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นั่นเนี่ยเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้เนี่ย จะเหมือนกับปี 2019 หรือเปล่านะครับที่เรียกว่า ย่อต่ำลงมานะครับแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไป test แล้วก็ย่อต่ำลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนจะวิ่งกลับขึ้นไปนะและย่อต่ำลงมาในช่วงเกิด recession สั้นๆนะครับจะเหมือนกันหรือเปล่านะหรือนะครับจะเหมือนกับปี 2015 นะปี 2015 เนี่ยเรียกว่า กลับมาทำ double bottom เลยทีเดียวนะแทบจะเป็น double bottom เลยทีเดียวนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ในช่วงปี 2015 นะแล้วก็กลับแล้วก็เป็นช่วง bull run ขึ้นไปเลยนะสำหรับในปี 2015 นะครับ ในปี 2019 เนี่ยเราจะถ้าเกิดเราลองวัดลงมาดูนะครับในช่วงที่ Bitcoin ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average เนี่ยมันย่อต่ำลงมา จนถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยจากจุดตรงนี้นะครับที่ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average เนี่ยย่อต่ำลงมาจนถึงจุดต่ำสุดเนี่ยประมาณ 60% นะ แล้วก็ใช้เวลานะครับ ใช้เวลา จากจุด ตรงนี้จนถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยประมาณ 168 วันนะหรือประมาณ 24 สัปดาห์นะครับ ในช่วงปี 2023 นะถ้าทำซ้ำนะครับถ้าทำซ้ำเหมือนปี 2019 เนี่ย ก็ ถ้าลองวัดดูนะย่อต่ำลงมา ประมาณสัก 60% นะครับจากจุดที่ต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นะเนี่ย เรียกว่ากลับมาช่วงตรงนี้เลยนะ ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ 12,000 นะ 11,000 12,000 เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวัดในช่วงเวลาประมาณ สัก 24 สัปดาห์นะครับก่อนที่จะไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนั้นเนี่ย 24 สัปดาห์นะ ก็อาจจะเห็นตัว Bitcoin ไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดนะครับช่วงต้นปี 2024 นะถ้าทำซ้ำนะไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอย่างนี้นะถ้าทำซ้ำเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2019 นะครับแต่ในปี 2015 เองนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราวัดดูนะตั้งแต่ช่วงที่ Bitcoin ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average ตรงนี้นะครับ มันย่อต่ำลงไปจากตรงนี้ลงไปอีกแล้วเนี่ยประมาณ 35% นะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ ถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยก็คือว่า ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average แล้วก็เรียกว่าจบเร็วนะก็คืออยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเลยนะแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะสำหรับปี 2015 นะครับย่อต่ำลงมาประมาณ 35% นะ ซึ่งก็ ถ้าเกิด Bitcoin ทำซ้ำนะย่อต่ำลงมา 35% เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2015 นั้นเนี่ย ก็อาจจะเห็น Bitcoin นะอยู่ที่ประมาณสัก หมื่นปลายๆนะครับ 18,000 19,000 นะในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูเทียบนะกับตัว altcoin นะตัว altcoin เองนั้นเนี่ยจริงๆ altcoin นั้นเนี่ยให้สัญญาณ มาแล้วนะก่อนหน้านี้นะถ้าดูตัว total 3 นะ อยู่ในจุดที่ต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยมาตั้งแต่ช่วง ขอขีดเส้นตรงนี้มาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสัญญาณแล้วนะว่า liquidity นะครับสภาพคล่องเริ่มหายนะไปจากตัว altcoin แล้วนะครับ สังเกตเห็นว่า altcoin ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average เดือนพฤษภาคมนะ และเอาอันนี้เป็น total T นะครับที่ไม่รวมตัว Ethereum นะ แต่ถ้าเกิดเราดูตัว Ethereum เองนั้นเนี่ย Ethereum นั้นเนี่ยย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average เนี่ยก็คือ เดือน กรกฎาคมนะครับ เรียกว่า total T นะครับที่ไม่รวมตัว Ethereum เนี่ยย่อต่ำลงมาช่วงพฤษภาคมนะครับ สภาพคล่องค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะ จากตัว coin ที่มีความเสี่ยงที่สุดนะก็คือตัว altcoin นะครับที่ไม่รวมตัว Ethereum แล้วก็ตัว Bitcoin นะครับ ย่อต่ำลงมาช่วงเมษาช่วงพฤษภาคมนะครับจากนั้น Ethereum ย่อต่ำลงมากว่าเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ย ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ หลังจากนั้นก็ Bitcoin นะช่วงเดือน สิงหาคมนะก็เรียกว่าเป็นไปตามลำดับนะจาก สินทรัพย์ coin ที่กลุ่ม coin ที่เสี่ยงที่สุดนะก็คือตัวเอาคอยที่ไม่รวมตัว Ethereum นะ ตามมาก็เป็นตัว Ethereum นะแล้วก็ค่อยมาเป็นตัว Bitcoin นะครับแต่เวลาที่กลับขึ้นไปเหนือเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่นะในอดีตก็จะเป็นตัว Bitcoin ก่อนนะแล้วค่อยมาเป็น Ethereum แล้วก็ค่อยไปเป็นตัว altcoin นะครับ สิ่งหนึ่งนะที่เป็นอีกหนึ่ง indicator ที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว Pure Multiple นะครับก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมก็ใช้ดูเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ใช้วัดข้อมูล on chain นะของทาง miner เองนะครับ ก็คือ เส้นสีส้มตรงนี้นะครับ ก็คือเส้นสีส้มถ้ามาอยู่ในพื้นที่สีเขียวตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่า อยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดเหมือนกันนะในช่วงปี 2019 เนี่ยมันเคยกลับมาแตะนะที่เส้นสีส้มตรงนี้ประมาณ 2 ครั้งนะครับ ในช่วงต้นปีครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ช่วงประมาณปลายปีครั้งหนึ่งนะครับ ในปี 2019 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปีก่อนการ halving เหมือนกันนะครับ ปี 2015 เนี่ยลงมา ที่เส้น ที่พื้นที่สีเขียวตรงนี้เนี่ยก็คือ ช่วงเรียกว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับจนถึงช่วง กลางปีนะครับค่อนข้างเป็น pattern sideway นะในปี 2015 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งกลับขึ้นไปเลยนะในปี 2015 ไม่กลับมาแตะที่ไม่กลับลงมา ที่พื้นที่สีเขียวอีกนะสำหรับตัว Pure Multiple นะแล้วก็ ปี 2011 นั้นเนี่ยคล้ายๆกับปี 2019 นะครับ มาแตะลงเส้นสีส้มเนี่ยมาที่พื้นที่สีเขียวนะสองรอบนะ ปลายปีครั้งหนึ่งนะ ช่วงปลายปีนะครับ เอามารอบหนึ่งนะก็คืออยู่ในช่วงประมาณปลายปีนะครับในปี 2011 <coughs> ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าในปี 2023 เนี่ยจะ เหมือนปี 2019 หรือเปล่านะที่ตัว Pure Multiple เนี่ยกลับลงมาที่พื้นที่สีเขียวตรงนี้ 2 รอบนะครับหรือจะเหมือนกับปี 2015 นะครับ ที่ sideway ยาวๆแบบนี้เลยนะแล้วก็ไม่กลับลงมา test ที่พื้นที่สีเขียวลงมา พื้นที่สีเขียวอีกนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้นะครับสำหรับตัวค่า Fear and Greed Index ของ Bitcoin เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ค่า Fear นะครับอยู่ที่ค่า Fear อยู่ที่พื้นที่ความกลัวนะ เทียบกับวีคที่แล้วเนี่ยยังเป็น neutral อยู่นะครับ เทียบกับเดือนที่แล้วก็ยังเป็น neutral อยู่นะตอนนี้เองเนี่ย แค่1สัปดาห์ผ่านไปเนี่ยกลับมาในพื้นที่ Fear แล้วนะสำหรับตัว Bitcoin นะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ